สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเครื่องอ่าน RFID แล้วก็บัตร RFID นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะหาข้อมูลครับ อย่างผมเนี่ยก็หาข้อมูลเหมือนกันนะครับ ก็หาข้อมูลไปหาข้อมูลมาครับ ซื้อมาลองใช้เองดีกว่านะครับ จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ บัตร RFID นะครับ บัตรใบเนี้ยครับ ก็มันจะมีอยู่ สอง ประเภทนะครับ แบบที่อ่านอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเขียนทับลงไปได้ แล้วก็อ่านด้วย อย่างเช่นบัตรอันเนี้ยเป็นบัตรแบบอ่านอย่างเดียวนะครับ แบบอ่านอย่างเดียวก็คือเหมือนเราไปซื้อบัตรกินข้าวตามห้างนะครับ ก็คือเราจะแตะปุ๊บคนขคนคนขายบัตรนะครับ เติมเงินแล้วก็แตะปุ๊บเขาก็เติมเงินให้เรา มันก็จะเข้าเงินก็เข้าอยู่ในนี้นะครับแต่ถามว่าเงินมันไม่ได้เข้าอยู่ในนี้ครับ เงินมันจะเข้าตามบัตรเขาเรียกว่า ยู ไอ ดี นะครับ บัตรเนี่ยมันจะมี ยู ไอ ดี อยู่แล้วนะครับ แต่ละบัตรซึ่งเราไม่สามารถไปแก้ไขอะไรได้นะครับเขาก็จะอ้างอิงบัตรนะครับจาก ยู ไอ ดี แต่ละบัตรที่อยู่ในนี้นะครับอ่าอย่างเช่นแบบสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนจะสาธิตให้ดูครับ ก็มาที่ตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องอ่านเป็น reader นะครับ RFID อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถเขียนทับลงไปได้นะไม่ได้สามารถเขียนทับข้อมูลลงไปได้นะครับ ก็คือสามารถอ่านได้อย่างเดียวสมมติว่าบัตรอย่างที่ผมบอกบัตรเนี่ยมันคือ เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เวลาสแกนปุ๊บมันจะขึ้น เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ตลอดเวลานะครับอ่ะเราสาธิตให้ดู ก็เสียบ ยู เอส บี นะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับ หรือแล้วก็เปิดโปรแกรม Notepad ก็ได้นะครับ แล้วก็แตะบัตรมันก็จะสีเขียวขึ้นนี่ครับตึ๊ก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 แล้วแต่ละบัตรเขาตั้งค่าไว้เลขอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ โอเค ดูตรงนี้เลยครับ ผมจะแตะไปที่บัตรนะครับเอาบัตรแตะจะดังติดอ่าจะฟังดังติดนะครับ นี่นะครับว่าตัวบัตรเนี่ยมันมีเลข ยู ไอ ดี ของมันอยู่แล้วครับ ก็คือ เก้าสิบสี่ อ่ะผมนับตัวท้าย เก้าสิบสี่ นะครับ ก็แตะไป เก้าสิบสี่ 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 เวลาเราใช้เขียนโปรแกรมนะครับกับ RFID เนี่ย มันก็จะจำว่าเลขนี้คือเลข เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็เลข เก้าสิบสี่ มีเงิน หนึ่งร้อย อ่าแตะอีกทีนึง เก้าสิบสี่ มีเงิน หนึ่งร้อย แล้วก็เติมไปอีก ห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เอาไปจ่ายร้านค้าก็แตะหักไป ยี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ มันก็จะนับจากเลข ไอ ดี ก็คือ เก้าสิบสี่ นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือเครื่องอ่าน RFID แล้วก็บัตร RFID นะครับ ก็ถ้าสนใจเครื่องอ่านกับบัตรเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะให้เขียนโปรแกรมอะไรเกี่ยวกับบัตร RFID ก็พูดคุยกันมาได้ครับ หรือว่าติดตามในคลิปในช่องนะครับ เราก็จะมีโปรแกรมที่เขียนกับบัตร RFID นะครับ อยู่ในช่องนะครับ